แฟนเรารู้สึกยังไงตอนไปเจออะไรในในในเยอรมันอ่า
แฟนแฟนเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงเอาว่าเอ้ยตอนนี้ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่ามันจะมี มันจะมีหลายๆเหตุมันมันบางทีก็มีเหตุการณ์ที่มีนะไม่คิดว่าเขาจะตื่นเต้น แต่เขาจะกลับมาตื่นตื่นเต้นมาก เช่นเรา
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่มีนานะคะสวัสดีครับ ออสการ์ครับ ทำอะไรลูก กินขนมอยู่เหรอ วันนี้นะคะก็จะเริ่ม weekly vlog ใหม่แล้ว เย้ <laughs> แล้วก็อยากจะโชว์ทุกคนอะไรให้ดูนะคะ วันนี้เพิ่งได้มาเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่ไง ไอ้ลกข้างๆไม่ต้องดูนะคะ เจดา นี่ไงค่ะ Presented to MiniMina for passing one hundred thousand subscribers คือทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ดาดา อันนี้นะคะก็ได้สักพักมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบว่า มาติดกำแพงหรืออะไรนะคะ เพราะว่าอยากจะทำกรอบสวยๆ แล้วก็มันเพิ่งเสร็จวันนี้ ออสการ์เห็นยัง ดูสิ ดูสิ อุ้ย อุ้ย เบาๆอ่ะ วางลง วางลง อืมดูได้ครับ ไม่ดูเหรอ อ่า รูปนี้นะคะ ก็จะติดข้างๆรูปนี้ ยังไม่ได้ติดเลย น่ารักมาก อันนี้นะคะก็เป็นรูปที่ชอบมากเลย แล้วก็ มีคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อ Sun Artist ก็วาดรูปนี้มาให้ อืมใครอยากตามเขานะ ก็เจอที่ ไอ จี ได้นะคะ คือ Sun Artist underscore Thailand นะคะ ก็ตามเขาได้ก็วาดสวยมาก หลายคนเลยนะ ไม่ใช่มีนาอย่างเดียวอะดูสิ น่ารักเลย อันนี้ก็ต้องหากรอบมา มาติด สักทีหนึ่ง นี่ไง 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 มีกาด้วย เฮ้ย มีกาอยู่ไหนอะ มีกาครับ มีหลายคนถามว่ามิก้าให้ไปไหนอยู่นี่แหละครับ ทำไมต้องพูดครับอ่ะมิก้าเป็นผู้หญิง ค่ะมิก้าค่ะ มิก้ายังอยู่เหมือนเดิมอยู่กับเรานี่เลยค่ะช่วงนี้อาจจะมีเวลาน้อยไปหน่อยเนาะ ไม่ได้พาไปไหนเลย อืม รู้อยู่ มิก้าก็จะบ่น ทำไมไม่พาไปเที่ยวโอ้ <laughs> ครับ <laughs> ว่าจะติดตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันยังโล่งอยู่ คือบ้านเราไม่ค่อยมีลูกนะคะ เพราะว่าไม่ชอบเจาะกำแพง ใครเป็นบ้างนะคะ คือบ้านไม่มีลูก เพราะว่าไม่ชอบแบบเจาะกำแพง เราก็จะแบบคิดหนักว่าเอ้ยจะเจาะกำแพงดีไหมเอ้ยถ้ามันไม่ตรงทำไงอ่ะ ไอ โอ้ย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 ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น เอาไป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  เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน ครับ ยังดูกล้องไหม สวัสดีครับ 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 ใคร เออ วันนี้เอ้ยลูก <laughs> วันนี้เราทำอะไรกันลูก ไม่ได้ทำอะไรนะคะ น้องออสก็ไปเนอร์เซอรี่เอ้ยวันนี้เจอ เอฟ ซี น้องออสด้วย ตอนที่รับน้องออสที่เนอร์เซอรี่ ก็ได้คุยกัน อืม น้องออสคุยกับกล้อง อืม อะไรอะ อะไรครับ อะไรครับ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  คุณพ่อทำอะไรครับ
ทำอาหารให้ออสการ์อยู่ครับ
ว่าทำอะไรครับ
กล้วยครับ กล้วยปั่น มะละกอ
<laughs> นี่ไง คุณพ่อทำข้าวให้น้องออสกิน
ไข่
คุณแม่ทำอาหารให้น้องออสกินแล้ว แต่เขาไม่กิน ไม่ยอมกิน แต่ถ้าคุณคุณพ่อทำอาหารมาให้ กินทันที ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้มีตัวนี้ <laughs> คือรู้สึกแบบว่าดีใจนะคะ ไม่เคยคิดว่าจะได้ แบบรางวัลอะไรในชีวิตนี้ คือตอนเด็กๆอะก็ไม่ค่อยได้รางวัลอะไรเลยนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นรางวัลแรกที่ได้รับอะก็เลยแบบเออดีใจดีใจ <laughs> ที่ได้รางวัลอย่างน้อยก็สักอย่างหนึ่งนะคะ ชอบสวยด้วย เนี่ยร้านเขาทำสวยมาก เออวันนี้รับน้องออสมาจากเนอร์เซอรี่นะคะ ก็มาเจอ เอฟ ซี มาด้วยนะคะ คือแบบว่าเขาทักใช่น้องออสหรือเปล่าครับ แล้วก็มาจอดคุยกับเขาอ่ะ เขาบอกว่าเขาได้ดูคลิปนครพนมแล้วก็เขาไปเที่ยวตามเลยดีใจมากเลย คือว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ เที่ยวตามด้วยอะมาแบบปั่นจักรยานริมโขงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีนะคะ ที่แบบว่าคนดูแล้วก็คนทำตามด้วย แล้วก็นครพนมจะได้มีคนไปเที่ยวด้วยเนาะ ถ้าใครมาเจอมีนะหรือเจอน้องออสหรือเจอคุณพ่อนะคะ ทักได้ตลอดอ่ะ คือเรายินดี <laughs> เราไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลยแล้วอะไรเงี้ย เรายินดีแบบทุกคนนะคะ ทุกครั้งนะ ก็ยังแอบแบบว่าตกใจว่า เอ้ย ดูด้วยเหรอ <laughs> อะไรเงี้ย คือมันไม่ได้แบบเล่นมันจริงนะ คือแบบ เอ้ยดูด้วยเหรอ ขอบคุณมาก เออทำอะไรกันเนี่ย ทำงานกันอยู่เลย ลกทีเดียว หืม เนี่ยปกติก็จะ เลอะทุกอย่าง ใช่ไหมครับ หืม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  หืม เอาอะไร ระวังมีดนะหน่วย <laughs> ถืออันตรายจัง เอาอะไรลูก เดี๋ยวเอามาให้ เอาอะไร เอานี่ไหม เอาอะไรครับ เอานี้ไหม นี่ไหมครับ Banane. Ja, genau, eine Banane. Hm? Gibst du mir? Dankeschön. Ui. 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 แวะมาซื้อของนะคะ สองคนนี่แหละ ไป เหนื่อยเหมือนกันนะ พอลงมาปุ๊บวิ่งหนีเลยถูกไหม ใช่ครับอ๋อยังไม่ใช่เหรอ ใช่ดิ ใช่ดิ วิ่งหนีตลอด ไม่จริง Wartest du auf die Bahn? Hat dir jemand gewunken? Hm? Hi. Hallo. Hallo. เจอลิฟต์แล้วอยากกดแล้วใช่ไหม อ่ะกดไปอืม อืม เข้าไปด้วยลูกไปเข้าไป Get it Get in เอากินแล้วอ่ะ เล็กจัง
ออสกี้ไปกลับบ้านลูก
Oh, freust du dich über Mikas Kaka?
ระวังลื่นล้มใส่ถุงขี้ลูก
Er freut sich. Darf ich die Kaka wieder tragen? Darf ich die Kaka wieder tragen? Okay, dann trag du sie. Er freut sich. อะไรอ่ะ มีร่มเหรอ ฮัลโหล ไปไหนลูก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอ้ย ไปไหนลูก หนีไปเลย วันนี้ไปซื้อของ เฮียกุ๊ก ฮัลโหล อ๋อ ไปซื้อของออสการ์เจอร่มอ่ะ ร่มตัวเล็กเลย น่ารักไหมอ่ะ วันนี้ฝนตกทั้งวัน ครับครับครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ ก็เลย พาน้องออสมาเดินเล่น ที่ร้าน เอาไหนลูก หืม
เอาไหนครับออสกี้
ไหน <laughs>
ดูสนใจจัง เย้ ได้ตัวแรกแล้ว
โอเค อันแรกเลย
ออสการ์ไม่ไม่เอาลูกเดี๋ยวปลาตายนะลูก อุ๊บ ถ้าตักได้แล้วต้องเก็บเอานะครับ มา ออสการ์ออสการ์ตักได้ต้องเอามาเลยนะลูก อันนี้เป็นปลาของออสการ์เลยนะครับอ่ามาเดี๋ยวบอสตักให้มา นี่ไงได้แล้วนี่ไงนี่ โอเคอุ้ยไม่ไปแล้ว ตัวไหนดีตัวไหนดีนี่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  นี่ไงได้แล้วตัวนึง ว้าวอ่ะอึ๊บอึ๊บเอาแล้ว
ไปเลยเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็ว เร็วเร็วหน่อย
โอเค เย้ เย้ นี่เหรอใช่นี่ลูก
ถึงบ้านแล้วโอ้ตกใจตกใจครับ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  เดี๋ยวใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้ชิมกับน้ำก่อนแล้วตอนนี้ยังมีตัวหนึ่งนะคะ นี่ไง ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ไงจะเอาปลาใหม่มาลงตรงนี้ก่อนนะคะมาให้คารันทีนก่อนเพราะว่ากลัวว่า เอ่อปลาทองตัวใหม่ก็จะเอาโรคเข้ามาแบบตัวที่มีอยู่ซึ่งอยากจะปกป้องตัวที่มีอยู่ <laughs> ไม่ให้เอาโรคมาเข้าก็เลยให้อยู่แบบนี้ก่อนนะคะ แต่ไม่กี่วันเองแล้วถ้าเขาโอเคก็จะให้ลง รวมกับตัวนี้ ตัวนี้อยู่มานานแล้ว ซึ่งสงสารเขาเขาน่าจะเหงาก็เลยซื้อมาเพิ่มหน่อย แล้วน้องออสก็ได้เลือกตัวหนึ่งด้วยว่ามีนะได้เลือกสองตัว อ่ะชื่อไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลย จะตั้งชื่อดีไหมไม่รู้ดิ ให้มันอย่างนี้ก่อนสวัสดีค่ะวันนี้ที่จริงวันจันทร์แล้วเนาะแล้วมีนะก็ต้องปิด vlog นี้แล้วนะคะตอนนี้น้องออสกำลังอยู่เนอร์เซอรี่แล้วก็มีนะกำลังจะออกไปรับเขานะคะแต่ว่าก่อนที่จะปิด vlog นี้ก็จะมีประกาศนิดนึงนะคะรายอาทิตย์ก่อนนะคะมีคนสัมภาษณ์มีนะนะคะคือ American Thai Guy นะคะเขาก็มีช่องที่ YouTube แล้วก็มีพอดแคสต์มากมายที่เขาคุยกับชาวต่างชาติที่อยู่ไทยแล้วก็พูดไทยได้นะคะแล้วก็มีนะเป็นคนหนึ่งในนั้นนะคะใครสนใจให้มีนะพูดถึงแบบเรื่องชีวิตที่ไทยแล้วว่าเรื่องแบบครอบครัวแล้วเรื่องแบบสามีเป็นคนไทยอะไรเงี้ยก็ตามไปดูที่ ช่องเขาได้เลยนะคะก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ใน description นะคะและเพื่อเป็น teaser ก็จะมีคลิปนิดๆหน่อยๆในคลิปนี้ด้วยอ่ะ
แฟนเรารู้สึกยังไงตอนไปเจออะไรในในในเยอรมันอ่า
เริ่มไปเลย แฟนแฟนเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงเอาว่าเอ้ยตอนนี้ตื่นเต้นนะคะแต่ว่ามันจะมี มันจะมีหลายๆเหตุมันมันบางทีก็มีเหตุการณ์ที่มีนะไม่คิดว่าเขาจะตื่นเต้นแต่เขาจะกลับมาตื่นตื่นเต้นมากเช่นเราไปเที่ยวนะคะเราพาพาเขาไปเที่ยวแล้วมันหนาวนิดนึงแล้วมือมันมือมันมันแสบมันเจ็บมันแสบแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยมือมันแสบเพราะเย็นเขาก็ดูมันเป็นเป็นดีใจนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้รู้สึก
อืม
อย่างนี้ค่ะ
เออ
เขาก็ชอบ
อืม
เขาก็ชอบแบบ เล่นหิมะเลยเล่นสกีนะคะเพราะว่าเขาไม่ไม่รู้จักตอนที่โตมา
ชอบไหม ถ้าชอบก็ตามไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบช่องเขาก็ sub เขาได้ แล้วก็ไลค์เขาได้ก็แหละ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบ แต่ส่วนมีนะก็คิดว่ามันน่าสนใจดีนะคะ เพราะว่ามันมีแบบหลายความคิดแล้วก็หลายแนวมากเลยนะคะ ก็ตามไปดูได้นะ ตอนนี้มีนะขอลาก่อนละกันนะคะ เพราะว่าต้องออกไปมารับน้องออสแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ดู บ๊ายบาย